เล่มที่ 2 ขอเรียนเชิญ อธิษฐานเอาเด้อ ขอเฮ็ดขอสร้างให้สำเร็จสำเร็จ อธิษฐานแผ่บารมีไปยังสายบุญที่ร่วมบุญมาทุกท่านทุกคน ผู้ใดที่มีชีวิตชีวานะมืดมนก็ขอให้สว่างไสว นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมา ขอเปิดแห่งทรัพย์ในดินสินในน้ำ ทรัพย์ในท้องพระคลังวังบาดาลให้ลูกให้หลาน ที่ร่วมบุญมาและอนุโมทนาบุญร่วมกันทุกท่านทุกคน ให้มีโชคใหญ่ ให้มีรางวัลใหญ่ และให้ถูกรางวัลใหญ่ 6 ตัวเหมือนอย่างอาจารย์แจ็คแก้วเพทายได้อธิษฐานให้เรา ขอพรนั้นจงสำเร็จแด่ทุกท่านทุกคน ซื้อตัวใดก็ขอให้เป็นรางวัลเบิดเด้อ แต่ว่ารางวัลที่ 1 อยู่กับอาจารย์พ้นแล้ว <laughs> และวันนี้เราได้รับเกียรติจากศิลปินนะ ผู้เป็นพ่อแห่งเสียงนะ ที่เป็นอมตะ เป็นครูบาอาจารย์แห่งเสียงนะ เป็นนักแต่งเพลง เอิ้นว่าครูเพลงเลยก็ว่าได้ หลายท่านหลายคนก็จะได้รู้จักโยมพ่อดาวบ้านดอน ตอนนี้ท่านทำธุรกิจปลาร้าบ้านดอน ปลาร้าดาวบ้านดอนก็ฝากนำแน่เด้อนะ กินแทน กิน คนอีสานเฮา หันบ่มีปลาร้าบ่แซ่บแล้วเด้ ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของคุณพ่อดาวบ้านดอน เปิดเสียงแห่งท้องพระคลังวังบาดาล ให้เสียงแห่งนาค การจุดเทียนครั้งนี้ให้ไปฮอดไปถึงแห่งวังบาดาลเด้อ ให้สว่างไสวเด้อคุณพ่อ เสียงที่ได้ร่ำออกไป ถวายออกไป ขอให้ได้ไปเปิดทางให้เหล่านาคราชทั้งเก้าตระกูลใหญ่ได้ขึ้นมาเฮ็ดมาสร้าง ณ สถานที่แห่งนี้ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ผู้คนไหลมา ณ สถานที่แห่งนี้ เกิดเป็นพลังเสียง เกิดเป็นพลังดูด จากบารมีของพ่อบ้านพ่อเมืองเฮา พ่อครูบาอาจารย์แห่งเสียงก็คือพ่อดาวบ้านดอน วันนี้ลุงพลน้ำตาไหลได้รับเกียรติ และได้ฟ้อนร่วมกับพ่อดาวบ้านดอนนะ อาจารย์เห็นแล้วอาจารย์ก็มีความสุขแทนนะ มีความสุขแทน และวันนี้เราขอเรียนเชิญคุณงามความดีแห่งธิดานาคราช การที่เขาจะเปิดบุญเปิดบารมี อย่าเอาคนซวยไปเปิด เราต้องเอาคนรวยมาเปิด เอาคนที่เคยรวยเคยประสบความสำเร็จในชีวิตมาเปิด ครั้งนี้ธิดานาคราช เคยถูกรางวัลที่ 1 มาแล้ว 60 ล้าน ตอนนี้ก็สร้างเป็นวังพญานาค เรียกว่าบ้านพญานาคนะ บ้านเศรษฐีนาคา ขอเรียนเชิญคุณงามความดีแห่งธิดานาคา คุณกมลทิพย์ธิดานาคาแห่งจังหวัดนครพนม ขอเรียนเชิญจุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย เปิดทรัพย์พักแห่งท้องพระคลังวังบาดาลในครั้งนี้ เล่มที่ 4 ขอเรียนเชิญ อธิษฐานแรงๆ นะ ขอให้อาจารย์พลถูก 90 ล้าน เพราะว่ารางวัลที่ 1 อยู่นี่แล้ว นอกนั้นเอารางวัลอื่นไป อธิษฐานโลด เมื่อนี้เอาผู้ที่ถืกรางวัลมาถวายแล้ว วันนี้โยมพิติ๊กก็ได้เอาน้องๆ เพราะโยมพิติ๊กนี่ส่งเสริมหลายๆ ด้านนะคะ นะ เราเห็นรำมวยโบราณแห่งจังหวัดสกลนครที่มาเล่นเมื่อกี้สองรอบสามรอบ ก็โยมพิติ๊กเป็นผู้นำมา พร้อมนำคณะสายบุญจากนครพนมมาอีก วันนี้สามรถตู้ด้วยกันนะ สาธุนะ นาคองค์นี้จะสวยหรือจะงาม หรือจะมั่นคงถาวร การที่เราจะสร้างแต่ละครั้งนะ ต้องยอมรับว่าคนที่จะมาปั้นพญานาคองค์นี้ไม่เคยไปเรียนมาก่อน บ่เคยไปเรียน แต่ว่าเวลาจะสร้างทีไรจะต้องจุดธูปจุดเทียนบูชาขอเฮ็ดขอสร้าง วันนี้นาคองค์นี้จะเกิดขึ้นได้ ผู้ที่จะสร้างองค์ปู่ปาริจิต ให้เกิดเป็นร่างสังขารอันตระหง่าน ณ สถานที่แห่งนี้ ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของช่างจ่อย แห่งวังนาคินคีตนคร สาธุ จุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย อธิษฐานขอเฮ็ดขอสร้างเด้อโยมพ่อเอ้ยนะ บารมีปู่เฮาสิไปจังใดก็ขอให้มาดลบันดาลดลจิตดลใจ พาเฮ็ดพาปั้นพาตกพาแต่งให้จบให้งาม นี่แหละหน้าตาช่างที่จะมาปั้นนะพญานาค คนนี้เป็นคนที่ปั้นถ้ำ ปั้นพญานาคด้วยนะ ที่วัดด่านพระอินทร์ และก็หลายๆ สถานที่ ที่บ้านของคุณโยมกมลทิพย์เมื่อกี้ก็ช่างคนนี้แหละนะ แต่ที่ถือไมค์อยู่นี่คือช่างมันเถอะ อันนี้ช่างจ่อยนะคะนะ และ เล่มต่อไป ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของคุณโยมบังออนวิภาได้จุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย สมานบุญสมานบารมีขอให้พี่ให้น้องได้หุ่มฮักแพงกัน ปานข้าวเหนียวนึ่งเฮ้านี่ล่ะนะ เกิดความสมัครสมานสามัคคีเอาพี่เอาน้อง คนนี้เป็นพี่สาวของลุงพล คุณป้าอ่อนวิภา อย่างเลยค่ะ อย่างเลยนะคะ และก็ ขอเรียนเชิญน้องชายสุดหล่อของพ่อดาวบ้านดอน นั่นก็คือคุณงามความดีของคุณพ่อเดือนบ้านดอนขอเรียนเชิญเล่มที่ 7เอาผ้าเหลืองไปถิ่มไปใส่นอกบ้าน เอา อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของคุณพ่อนะคะนะ อาจารย์เลี้ยวเบิ่งย้อยไก่เห็นแต่หัวอาจารย์นึกว่าพระสนอกว่า เจ้าสื่อๆเด้อโยมพ่อเด้อ และ ผู้ที่ได้รับรางวัล จากพระอาจารย์แจ๋วเป็นผู้ที่ ทำสื่อออกมาสร้างสรรค์มากนะ คนคนนี้คัดสรรแต่สิ่งดีๆออกมาให้เราท่านทั้งหลายได้ชม และเป็นตัวอย่าง แห่งยูทูบเบอร์หลายๆท่านหลายๆคน นะ วันนี้ ขอให้อธิษฐานความสำเร็จให้บังเกิดขึ้น แก่ยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในกกอกที่มาอยู่ที่บ้านลุงพลในค่ำคืนนี้ ขอให้พี่หนึ่งเมเดย์ เป็นตัวแทนของยูทูบเบอร์ แห่งกกอกเราให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสิ่งที่เราได้แสดงได้ทำออกมาขอให้เป็นสิ่งที่ดีงามออกสู่สายตาทุกท่านทุกคน ให้ผู้คนได้กล่าวขาน คุณงามความดีหรือสิ่งดีๆที่ได้รับจากยูทูบเบอร์ทุกท่านทุกคนในค่ำคืนนี้นั่นก็คือ โยมพี่หนึ่ง เมเด นี่เป็นตัวแทนนะคะและก็ เล่มที่ 9 ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของ คุณธนโภคัง นะ โภคังก็คือโภคทรัพย์เนาะนะผู้ที่เอาโภคทรัพย์มาสู่เฮานะอธิษฐานเด้อโยมแม่เด้อใส่ยามอาจารย์หลายๆเด้อ คนนี้คือคนที่ผูกแขนลุงพลและป้าแตนเป็นคนแรกเราจะเห็นว่าแต่ก่อนนี้ลุงพลและป้าแตนไปไหนมาไหนจะมีฝ้ายผูกแขน เต็มมือนะคะ นะเอิ้นขวัญอยู่ตลอดมาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญไปเล่นโบกเล่นไพ่อยู่ทั้งทิศทั้งใดไกลมาเสียสามือนี้วันนี้นะไม่บอกนะ ขวัญไปฮ้องไปลำอยู่ทางใดก็ให้มาเสียสามื้อนี้วันนี้นะ มาเด้อ ขวัญลุงพลไปอยู่ห้วยอยู่หนองคลองบึงหม่องใดก็ให้มาซา ไปย่างแบบอยู่ไสก็ให้มาซา ไปร้องเพลงอยู่ไสก็ให้มาตุ้มมาหุ้มอยู่นี่เด้อบาดนี้นะ นำพาความเจริญมาสู่กกกอก คันขวัญบ่อยู่ในเหื่อในคิง มันก็ส่ำคนบ่เต็ม ส่ำคนผีบ้า เพราะฉะนั้นคนนี้คือคนที่ผูกแขนลุงพลเป็นคนแรกนะ เป็นคนแรก เอิ้นดวงจิตดวงธรรมกลับคืนสู่ร่าง สู่จิตสู่ใจ เอิ้นขวัญให้พี่ให้น้องที่เสียขวัญหนีตีฟอทุกท่านทุกคน ให้กลับมาอยู่ในเนื้อในคิง เข้าสู่พิธีอันเป็นมหามงคลในค่ำคืนของมื้อนี้เนาะ แล้วขอเรียนเชิญคุณงาม